นายหน้า TikTok วิธีเช็คคะแนน PQP สำหรับคนที่เชื่อมนายหน้าด้วย seller ก็สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity 8811 กันให้ในหน้า TikTok นะครับ ก็พอดีไปเจอมานะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเอามาบอกเพื่อนๆดีกว่าเผื่อหลายๆคนไม่รู้ คือคะแนน PQP เนี่ยเป็นคะแนนที่TikTok เขาเอาคะแนนร้านค้ากับคะแนนสินค้าเนี่ยรวมกันแล้วมาเป็นคะแนน PQP แต่โดยส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ย ถ้าคะแนนร้านค้าต่ำอะครับมันจะขึ้นเลย อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยของผมเนี่ยคะแนนร้านค้ามีอยู่ร้านหนึ่ง3.5 แต่คะแนนสินค้าเขา4จุดกว่านะ4จุดกว่านะครับ แต่คะแนนร้านค้าเขาเนี่ย 3.5 และอีกร้านหนึ่ง3.7 นะครับ แล้วระบบเนี่ยก็แจ้งเตือนผมว่าผมเนี่ยมีคะแนนร้านค้าต่ำกว่า 4 คะแนน ซึ่งนั่นแปลว่าผมมองว่าเขาน่าจะเอาคะแนนร้านค้าเนี่ย นะครับเป็นหลักมากกว่าคะแนนสินค้าแล้ว เพราะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกสินค้าเราต้องเลือกร้านค้าที่มีคะแนน 4 ขึ้นมา 4 ขึ้นไป 4.5 ขึ้นไปครับถึง 4.8 4.5 ถึง 4.7 เนาะอ่ะวิธีการเช็คทำไงไปดูกัน ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากแชร์แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เรียนนะครับ การทำนายหน้า นะครับ แล้วก็ขายได้ทุกวันนะครับ จาก TikTok Series ขายได้ทุกวันตรงนี้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่ ช่องพังอยู่อย่าลืมไปดูซีรีส์แก้กรรมช่องพัง ก่อนอื่นที่เราเข้ามาในหน้า TikTok Shop Creator ของเรานะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นกระดิ่งใช่ไหมครับ คลิกตรงกระดิ่งเข้าไปได้เลยครับ เสร็จแล้วระบบก็จะพาเราเข้ามาอีกหนึ่งหน้านะครับ ให้เราคลิกตรงคำว่าระบบครับ แล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเห็นไหมครับ ที่เป็น รูปลำโพง ตรงนี้เนี่ยระบบเขาจะแจ้งเตือนมาว่าร้านค้าของผมตอนนี้มีคะแนนต่ำกว่า 4 คะแนนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้คะแนนร้านค้าดีขึ้นนะครับ เราจะต้องไปเลือกคะแนนร้านค้าที่มีตั้งแต่ 4.5 ขึ้นไป นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกสินค้าเพื่อนๆต้องไปเลือกสินค้าหรือว่าเลือกร้านค้าไปดูคะแนนร้านค้าก่อนเลยครับ 4 ขึ้นไปไหม ถ้าคะแนนร้านค้าไม่ 4 ขึ้นไป ต่อให้สินค้าขายดี แต่พอคุณมาทำคลิปรีวิวแล้วคุณอาจจะขายไม่ได้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับ เรื่องของการเลือกร้านค้า แนะนำเลือกร้านค้าที่มีคะแนน 4.5 ขึ้นไปจะดีมากอ่ะชื่นชอบคลิปนี้ฝากแชร์ และอย่าลืมไปดูซีรีส์ขายได้ทุกวันและแก้กรรมช่องพัง